กระแตปล่อยเพลงใหม่ฟาดแรงคนคอมเมนต์ดราม่าหนีลูกทุ่งไม่พ้น ปล่อยผลงานออกมาทีไรก็มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์และตามมาด้วยดราม่าทุกทีสำหรับนักร้องสาวกระแตอาร์สยามที่เปิดตัว เอ็ม วี ใหม่ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาด้วยเพลงที่มีชื่อว่า Awake เป็นเพลงเปิดตัวลิปทองคำสักปากจากแบรนด์เครื่องสำอางของเธอโดยโปรดักชันนี้ก็จัดใหญ่ทุ่มเทเต็มที่ทั้งแสงสีเสียงชุดรวมไปถึงท่าเต้นที่เธอนั้นตั้งใจทำมากๆเพราะอยากให้งานนี้ออกมาดูมีพลังปลุกทุกความมั่นใจให้กับทุกคนซึ่งหลังจากที่เปิดตัวไปแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ถึง เอ็ม วี ดังกล่าวอย่างมากมายถึงความอลังการลงทุนแบบจัดหนักจัดเต็มและชื่นชมความสามารถของสาวกระแตทั้งท่าเต้นที่แสนสุดจะโหดเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวโดยชาวโซเชียลนั้นได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าระดับตัวแม่จะธรรมดาได้ยังไงเลิศมากค่ะไม่เคยทำให้ผิดหวังงานคุณภาพพัฒนาฝีมือตลอดรักนางจึงแบบชาวเน็ตขออึ้งแล้วแม่กระแตซะอย่างธรรมดาที่ไหนแต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่นั้นเพราะก็ยังมีชาวโซเชียลบางรายออกมาแสดงความคิดเห็นดราม่าถึงเพลงของเธอด้วยเช่นกันซึ่งสาวกระแตนั้นได้หยิบยกขึ้นมาซัดกลับความเห็นหนึ่งที่ระบุว่าไม่รู้ว่าเพลงพยายามจะเป็นแนวไหนหรือเป็นแบบไหนแต่ที่รู้สึกคือเหมือนพยายามจะหนีจากแนวเดิมของตนเองแต่หนียังไงกลิ่นลูกทุ่งก็ตามมาอยู่ดีซึ่งสาวกระแตก็ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงในอินสตาแกรมและตอบกลับความเห็นของชาวโซเชียลนั้นอย่างดุเดือดทีเดียวโดยเธอนั้นได้ระบุว่ากลิ่นลูกทุ่งแล้วมันทำไมล่ะคะกลิ่นลูกทุ่งมันหอมนะมันน่ารักกลิ่นบ้านๆกลิ่นรถกลิ่นเงินกลิ่นทองกลิ่นธุรกิจพันล้านกลิ่นความพยายามความปังทั้งหลายก็มาจากลูกทุ่งทั้งนั้นลูกทุ่งไม่ใช่ร้องง่ายๆนะขิงใส่เลยนี่ไงอย่ามาดูถูกกลิ่นลูกทุ่งนะจ๊ะไม่เคยจะหนีแนวเพลงเดิมคือจะหนีทำไมเพราะนี่ร้องลูกทุ่งได้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วนะคะเขาเรียกว่าหาทำสิ่งใหม่ๆมากกว่าคือจะให้ร้องแบบเดิมไปตลอดชีวิตเลยเหรอจะร้องสากลจะแรปจะร็อกจะหมอลำลิเกเกาหลีฝรั่งมันก็คือสีสันของโลกฉันมีสิทธิ์จะร้องทุกแนวที่อยากร้องแต่ชอบท้าทายกับงานใหม่ๆไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆชอบทำสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขค่ะสนุกดีและจะทำต่อไปเรื่อยๆแม่ยังไม่หมดแรงหรอกใครอยากจะทำจะชอบอะไรก็ตามสะดวกแต่นี่ชอบทำแนวคาดเดาไม่ได้ชอบก็ฟังไม่ชอบก็เลื่อนผ่านง่ายจะตายนี่แค่เปิดเพลงตัวสินค้านะเดี๋ยวรอเพลงจริงแม่มาแน่งานนี้ก็ทำเอาเราคนดังเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยอย่างมากมายอาทิเช่นปรางทิพย์ที่มาแสดงความคิดเห็นว่าหนูไม่เข้าใจคำว่าลูกทุ่งแท้เป็นยังไงหรอกค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นคือก็ยังไม่ทำให้ลูกทุ่งหายไปพี่ทำให้เห็นถึงลูกทุ่งที่อินเตอร์เป็นลูกทุ่งเทคโนโลยีลูกทุ่งของพี่น่าทึ่งมากพี่คือบุคคลทรงคุณค่าทุกการร้องของพี่มันทัชที่หัวใจมันเกินคำว่าเก่งไม่มีใครสู้พี่ได้เลยรวมไปถึงอุ๋ยบูดาเบสที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยได้ระบุว่าชอบพอลูกทุ่งนี่แหละครับมีเสน่ห์ที่สุดแล้ว